แฟนคลับแฟนช่อง
อ่า
งวดที่แล้วก็ลุยเนาะ
พี่น้องปองไป
โอ้ย
กล้วยเนาะ
เออ
กล้วยกับเก้า
กล้วย กล้วยกับเก้าแต่ว่าห่างห้องบอซีใส่
นั่น
อืม
บ่
อืม
อ๋อมันหนักเป็น64เนาะ
เออว่าไม่ถูกอยู่ดีแหละ
เป็น 64
มันหนัก8 9มันจะแล้วก็มาถือเราอะไรพี่น้อง
เออ
อืม
เอาไม่แก้ตัวไม่พี่น้องเป็น
อืม
งวด
แนวทางมันมีเขามีหลุด
งวดนี้คือกว่างวดก่อน
วันนี้ ฝันเมื่อวาน
อืมคันบ่บอกกะย่านมันออกเนาะ
อืม
คันเนี่ยมันเลี้ยงรถย่ำเลยกับคิดพ่อความฝันเจ้าของ
ฝันเมื่อวานนี่
เนี่ย
งวดนี้มั่นใจมีความมั่นใจหลายเติบ
ตอนนี้มันเป็นหนาเกี่ยวเขา
ครับ
ค่ะ
แอดเองละฝัน มาฝัน
ฝันว่าจังไดค่ะ
แล้วไปแก้เขาเขาเจ้าพี่น้อง ฝันเลยไปแก้เขาเขาเจ้า มาแก้เขาไอ้แน่แล้ววะ ไปแล้วมันเป็นทางหอมๆคือคนยาง คนยาง เอารถลงมาพี่แล้ววะรถลงพี่เอารถลงมาพี่เราเออเนาะนี่นะพี่น้อง
ค่ะ
เอารถลงมาข้างล่างพี่แล้ววะ เอาไปใส่เขา ใส่แล้วพี่น้อง เอาไปส่งในบ้านได้แล้ววะ ไปส่งในบ้าน แอดเองก็ใส่เขาใส่รถได้ใส่เขาเนี่ยเต็มรถผมนี่พี่น้องพูนรถเลย วันนี้ไปหอหน้าบ้านแล้วแหละมันเป็นห้องคนยาง คนยางเที่ยวออกเที่ยวเขานี่พี่น้อง แต่ว่าเราให้บ่อยแอด ให้เอารถเข้าไปทางในมันจะเข้าไปได้จังไดพี่น้อง ว่าลำพังคนยางเลยใช่กะ ห้าหน้าห้าหลัง
อืม
อืม
เข้ามาแล้ววะ
อืม
เข้ามามันจะเข้าไปได้บ่ล่ะพ่อจังดอก เข้าจังไดก็เข้าแล้ววะ
อืมจังไดก็เข้า
แม่น บัดนี้ ว่าแต่หัวเข้า มันเข้าได้รถแล้ววะ แอดเองก็ลงเอ้ยมันเข้าได้จังได๋ภาษาคนยางเลยสิมันก็สิ
อืม
ล้มแน่บ่ล้มแน่คือโอปอนี่ย่างเข้าบ่ได้หรอกพี่น้อง
อืม
ผู้น้อยโพด
พูดหน่อย
อืม
<laughs>
ย่าง <laughs> ได้ไปได้จะขาโตนี่ไปนำบ่ได้ดอกโอปอน่ะ
อืม
แต่รถเข้าได้ทีนี้
บัดนี้
เออ
เราน่ะไปยืนกวักอยู่ข้างในพี่น้อง
แปลกครับ เออ
มามามาเข้ามาแล้วว่าเอาหัวน่ะเข้า
อืม
หือ เอาหัวเข้า
แม่น
อืม
หัวรถมันบ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง
ค่ะ
จังได๋มันหัวมันหมุนเข้าไปได้หัวเข้าได้ปึ๊ด
อืม เออ
หัวเข้าได้รวยไหลคือจังเอาอันน้ำมันมาทารถไว้
ค่ะ
อืม
ไหลเข้าไปข้างในน่ะทั้งที่เข้าเต็มรถเลยพี่น้อง
อืม ฝันดีเติบ
แม่น
บ่บอกกะย่านออก
บัดนี้ คันบ่บอกก็สิ
เนาะมาออกมาก็สิว่าอั่นออกแล้วจังเว้าเนาะ
คันนิ่งแน่มึงรถย่ำเลย บัดนี้ เขาไปฮอดแล้วเอาขนเขาขนหยังคนก็ต่างคนต่างขนต่างคนต่างบ่คุยกัน ต่างบ่เว้ากัน ห่วย เขาเจ้าคือบ่คุยกันเขาเจ้าผิดกันบ่ขนเขาขึ้นรถจังซี่ก็ได้เลยว่านั่นนี่นะพี่น้องเขาเจ้าบ่คุยกันเขาเจ้าเพิ่นมีหน้าที่ขนก็ขนมีหน้าที่ส่งลงจากรถก็ส่งจังซี่นะ แล้วพ่อใหญ่นั่นเลยว่า บ่มีหยังให้เด้แล้วว่าเงินอีกจัก10มื้อจังมาเอา
อืม
แต่ว่าเอากล้วยไปก่อนได้แล้วอะกล้วยไปกินก่อนหวีหนึ่ง
10 มื้อจังมาเอา
แม่น
กล้วยหวีหนึ่ง
แม่น กล้วยแค่เก่านี่แหละ
อืม บัดนี้ทะเบียนรถแก้เขาเด้อค่ะ
ทะเบียนรถคันนี้ มัน5458
5458
แม่น
แต่ว่าเพิ่นเอาทั้งหัวเขา
5854 5854
โอ้5854
เอาหัวเขา
อืม
พี่น้องเคยเห็นเอาบักแตงท่าน้ำมันบ่
ครับ
เอาบักแตงท่าน้ำมันแล้วมือหลุดลงมาแม่นบ่
อืม
ลักษณะเดียวกัน แอดเองว่ามันเข้าบ่ได้ยังไงสิเข้าไปได้ เข้าไปแล้วบัดนี้พี่น้อง เราว่า เงินนั่นจังมาเอา เงินนั่นจังมาเอา บัดนี้อัน เราให้กล้วยมาก่อนกัน
ตีเป็นตัวไหนครับอาจารย์แหล่
แอดมัก ว่าเป็น958อะไรพี่น้อง
958
แม่นกล้วยกับเก้าเนาะ ทะเบียนรถก็5885เนาะ
เอาบัดนี้
อืม
จักหวีค่ะ
กล้วยหวีเดียว
กล้วยหวีเดียวกับ19
มีอยู่มือหนึ่งพี่น้อง
อ่า
มีอยู่มือหนึ่งเท่านั้น
อ่า
ฝันลักษณะแต่ว่าเอาง่ายๆว่าอาบน้ำมาแล้ว อาบน้ำมาแล้วทาแป้งพี่น้อง
อ่า
ทาแป้งเนี่ย เลขตัวเดียวกันเลยพี่น้อง 58เนี่ย
เออ เออ
อืม
ขึ้นอยู่หน้าผากในกระจก
อืม
อืม เปิดเจอได้บ่
เลข เลขโผล่ขึ้นหน้าผาก
แอดเอง
โตใด
ในความฝันอ่ะ
แสดงว่าต้องทางจะตัวใหญ่
หน้าผากไง
หน้าผากใหญ่
หน้าผากมันกว้างเนาะพี่น้อง
<laughs> หน้าผากมันกว้างครับผม
หน้าผากมันกว้าง
อืมผม
เจ้าก็หาแก้วแล้ว
แอด เองละถ้าในความฝันน่ะแอดเองอาบน้ำมันส่องกระจกเป็น
เออ เออ
ค่ะ
มันละมาบมาบมาบบ่มันมาบอยู่หัวล้านนี่พี่น้องมาบอยู่หน้าผาก
<laughs>
อืม
เลข58 แดงยังคือ
โอ้ โอ้
แอดกับ
ตรงหน้าผากเลยเหรอครับอาจารย์แหละ
แม่น ได้58ขึ้นนี่เนี่ย
โอ้
ตื่นเช้ามาแอดเองยังเกิดความสงสัย
อืม
มาส่องกระจกเบิ่งคือกันอยู่เนาะ
เออ
แต่มันมาเบิ่งตอนแจ้งตอนหูเมื่อแล้วมันบ่เห็น
โอ
เห็นแต่ในความฝัน
้ เลขขึ้นหน้าผากเลย
แม่น
โอ้อาจารย์แหล่ฝันดีเลยครับนี่
อาบน้ำได้พี่น้องในความฝันอาบน้ำ
ไม่ใช่ตัวนี้นะ อืมครับผม
อาบน้ำแล้วมาทาอาบน้ำแล้วมาลูบหน้าผากทาแป้ง
ครับ
นี่มันแม่นอีหลีบ่ก็เรียกว่านี่ก็เลย
เป็นห้อยแป้งเลย
ในกระจก แม่น
ห้อยแป้ง
แดงจึ้งครึ่งแหละ
58 อืม
มาบเลยเนี่ย
ฝันใช่ไหมครับอันนี้
ตัวนี้ก้อนอีกก้อนจะมาฝันเมื่อคืนนี่
ก่อน โอ
อื
แต่ว่า
้
ม
บ่ได้บอกบ่ได้ฟัง
ค่ะ
อืม
ก็ว่าสิไปอัดออก
เออ
อืม
ว่าสิอัดออกครั้งได้ไปรางวัล
คันมันออกอะ FC ก็สิบ่ฮู้นำแล้วเนาะ
วันนี้ก็สิมาบอกเนี่ยว่าหยังแก้มืองวดที่ผ่านมา
อื
อ่า
หาผู้ตามเนาะผู้เพิ่นอยากแก้มือนำ
แม่นครับ บัดหาบัดว่าบัดหามึงเอ้ยบัดยามมึงออกบัดยามมึงถือมึงบ่บอกกูสิว่า
ครับ
<laughs>
เอาถ้าชอบแนวทางกับอาจารย์แหล่นะครับเนาะ
แม่น
มากกะจังตามบ่มากกะพาเนาะ
ครับ
เอาไป
อาจารย์แหล่
อืม
พิจารณาเบิ่งพี่น้องเป็นแนวทางให้
คือตัวเลขนี้ทั้งทะเบียนรถทั้งตัวเลขติดหน้าผาก
อ่า โซ่ โค้งสุดท้ายเลย
สะพานในฝันก่อนพี่น้องฝันก่อน้
โอ ครับผม
ใกล้เลขออกแล้วเด้
ตื่นสอบมาก็จับกระจกได้ก็มาแย่มือเหม็นว่าหามันยังอยู่
อืม
ฝากตอบพี่น้อง FC ครับ
จับนิ่งๆเด้ออาจารย์แหล่
ครับ
มีโชคมีหมานนำกัน
ซูม FC เบิ่ง
แก้มือ งวดที่ผ่านมา
เน้นเน้นคือตัวไหนครับอาจารย์แหล่
58ครับ บ่ได้คือ
โอ้
เน้น 58
ใจเอก
โอ้ทะเบียนรถก็5854
แม่นบ่ได้คือใจเอกถามว่ามั่นใจจะได้มั่นใจ58บ่แม่นขี้แขวได้อพี่น้อง
อืม
อืม
แต่ว่าความมั่นใจของเจ้าของแต่ว่าพี่น้องก็มักนำบ่จังเอาบ่มักก็ผ่าน
ครับ เออ
ค่ะเป็นแนวทางจากอาจารย์แหล่คันบ่บอกกะย่านออกเนาะ
แม่น
ครับ
บ่บอกก็สิว่ายามมันถือข่อยบ่บอกกันก็สิว่า
ค่ะแก้มืองวดที่แล้ว
ใช่อยู่ครับ
ก็เลยบอกเขาเจ้าซะ
งวดเมื่อกี้ก็หลุดเนาะอาจารย์แหล่เนาะ
แม่นว่าเมื่อกี้ก็มีตัวเดียวโคโลคือเก่า
อืม แต่เราถือมาสามงวดแล้วเนาะ
ครับ
อาจารย์แหล่ถือมาสามงวดแล้วหัน
แม่นบ่ได้
อืม
นี่จ้ะ
ออกช่องพี่น้องหลายคนหลายคนหลายคนคอมเมนต์มา
อืม
จันแลคือขี้แขวแท้
เออ
ติ
เบิ่งอยู่ทุกคลิปอยู่ผมบ่ได้ออกคลิปพี่น้อง
ติ บ่ได้ออกคลิป
ดูสังเกตทองที่คอครับผม
แม่น
มายืมแหน่
ผมบ่ออก
<laughs>
ตอนที่มันถือเดี๋ยวผมบ่ได้ออกคลิป
ถูกหลาย ครับ
เออแม่นเด้อ
บ่ได้ลงคลิปมาโดนแล้ว
อืม
ช่วง
นี่แหละครับ
อัก
นี้ก็เลย
ฝากตอน
ซื้ออักซื้อ
ออก
วันนี้ว่าสิอาอีกก็อดบ่ได้อย่างนะฮะเอาถือสว่า
ครับ
เอาเพื่อเสียเงิน
แก่มือซะ
อืม
งวดที่แล้วเนาะเพื่อ
ครับ
แม่น
เพิ่นได้
แก้มือ
หาไปโชค
เป็น
นะครับเนาะ
ไปหมาเนาะ
แนวทาง
พูดแต่ตัวเลขขึ้นหน้าผากนี่นะอาจารย์แหล่คักเนี่ยครับ
เอ้า
ฝันก่อนได้พี่น้องแต่ว่าหากบ่ทันได้บอกผู้ใด
เออ
อืม
ว่าสิอักเอาคักๆตื่นเช้ามาจับกระจกได้ยังบ่มั่นใจเด้
อืม ครับ
ยังมาส่องเบิ่งหน้าเจ้าของอยู่เด้
อืม
ว่ามันยังอยู่บ่
ครับ
เอ้าก็ฝากตอนพี่น้อง FC ทุกท่านมากอาจารย์ตามเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ งวดนี้จานแลมั่นใจบ่ค่ะ
มั่นใจ58พี่น้อง
มั่นใจ58
แม่น
เอาคันมันออกกัน
เลข3ตัวพี่น้องไปตัดเหรียญเอาเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อ958ตัดเหรียญเอา
ได้โชคนำกัน
958
แม่น
กลับหัวด้วยไหมอาจารย์แหล่
958
กลับ บ่กลับตับแตกเด้อพี่น้อง
658อย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมครับ
แม่น เป็นไปได้เด้
อืม
แต่ว่าตัวนี้จะ58ทั้งหลังนี่อย่าสุดทิ่ม
อืม
มั่นใจปานนั้นเด้อพี่น้อง
อืมเพิ่นมั่นใจ58
โอ้
แม่น
แล้วก็ที่ว่ารถ ไปขนข้าวนะครับเนาะ
มันเป็นจังเนื้อตัวนี้แหละพี่น้อง
เข้าแล้วนะนั่นแหละ
ซ้ำเอาอันบักแตงรูดใส่น้ำมันนี่แหม
เออ
คือได้มันไปเข้าได้
ครับผม
รถเข้าเต็มคันเนาะ เอาสุขๆมันหมานครับพี่น้อง
ครับผมครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีคร
ครับขอบคุณครั
จานแหล่
ับ
บอาจารย์แหล่ครับ
ด้วยค่ะ
ครับนี่แหละพี่น้อง FC ทุกท่านตัวเลขแนวทางที่แอดบอกไปเมื่อกี้พี่น้องคันบ่บอกก็คินิ่งไหมพี่น้อง คันบ่บอกก็คินิ่งแต่ว่าฝันมันฝันเกี่ยวกับตัวนี้แหละ885เอาหัวเข่าไหมพี่น้องหัวเข่าสิ58ตัว แอดเองก็คือว่านั่นนี่นะแต่ว่าพี่น้องก็ไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ทางแอดเองก็เป็นแนวทางให้พี่น้อง FC ทุกท่าน หามีโชคมีหมานนำกันครับพี่น้อง FC ทุกท่าน โชคโชคมันหมานลำลำเรื่อยๆกันสุขทุกคนเด้อพี่น้องบุญกุศลใดที่แหล่พารวยได้สั่งสมบุญมาหนุนส่งให้ FC ของพวกขาจงประสบแต่ความโชคดีลำลำเรื่อยๆกันสุขทุกคนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีงามๆเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละครับทีมถ่ายเด็กกับตัวเลข เพิ่นว่าเอาหัวเข่าพี่น้อง แอดเองก็มาตื่นเช้ามาก็มานั่งคิดมันเข้าไปได้จังไดรถบ่เป็นคันน้อยๆพี่น้อง รถบ่เป็นคันน้อยๆเด้อพี่น้องรถแอด เข้าเต็มคันนี่ล่ะพี่น้อง เข้าเต็มคันนี่ล่ะ ใส่เข้า เพิ่นว่าเอาหัวเข้ามาแล้วว่ะเอาหัวเข้าสิบ่58สิบ่พี่น้อง FC ทุกท่าน ก็โชคๆมันหมานฝัน58นี่ฝัน ขึ้นแรก ขึ้นอยู่หน้าผาก แอดเองบ่สิบ่เว้าผู้ใดฟังนี่พี่น้องแอดเองว่าสิอักเอาคักๆแต่ว่าก็หาพี่น้องมีโชคมีหมานหาขึ้นนำมักนำก็เลยฝากตอนพี่น้อง FC ทุกท่าน ฝากได้เด้อพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยนำแน่ โชคๆมันหมานลำๆเรื่อยๆกันสุขุสุขคนครับพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ